ารผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้กิจการ matas game นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Five Nights at เราก็ถึงในห้าจากตอนนั้นขออาภัยฟ็อกซี่ อุ้ยมาแล้วปิดเกือบไม่ทันโอ้ยฟ็อกซี่มาเกือบไม่ทันนะ
ดูหน่อยนะครับ มันอยู่หรือเปล่า
เมื่อกี้เห็นม่านเปิดดีไปกดกล้องวงจรปิด
โหโชคดีนะที่คุณถ่ายที่ผมจะได้ดู
โอเคครับ เกือบไม่ทันนะครับ ไม่ได้แดกเว้ย ไม่ได้แดกครับชาตินี้ครับ เชื่อครับมันมาไปแดกผมหน้าหน้าพริบตาในกล้องวงจรปิดนี้เลยครับ ว้าวขอร้องเธอบอกเก อุ้ย Hello
Hello, how are you?
พี่เป็ดอะพี่เป็ดหาย อุ้ย โอ้ย ดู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 มันทำทำไมถึงทำกับฉันได้
ได้ฉันทำได้
ดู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 มันทำ
ตะละตะตึง
ทำไมถึงทำกับฉันได
พลังพลังพลังมังสิ
้ โอเคครับ จากเมื่อกี้เราเจอพี่เป็ดน้อยแสนน่ารักพุ่งกระโจนเข้าใส่โดยไม่คาดหวังนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ ยังพยายามกี่ครั้งก็จะฟันไป
สวัสดีครับพบกับผมนะครับแบงค์นะครับ
โอเคครับ เราก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะคนข้างๆผมก็คือคุณแบงค์นะครับ ก็คุณแบงค์เขาก็มาอยู่เป็นเพื่อนอีกแล้วนะครับ ก็เพื่อนคิดว่าเพื่อนผมมีแค่คุณแบงค์หรอครับเปล่าครับ เพื่อนผมไม่เคยแคทกับผมยกเว้นคุณพลอยซ่าครับแล้วมีคนหนึ่งใช่ไหมครับ คุณไบร์ทครับหรือคุณ บี ที แซด เอ็ม Channel ใช่ไหมครับ
ใช่เขาเขาเคยก่อคดีในช่องของคุณนะครับ
ใช่ครับเขาก่อคดีในช่องผมไปแล้วครับอุ้ย
โดยการไปด่าลุงพีในช anel ของ matas game นะครับ
โอเคครับ โอเคครับผมจังหวะนี้ผมก็ ไหว้ฟ็อกเซ่ครับ คุณไบร์ทคุณไบร์ทเขาไปบ้านใหม่ครับไม่ต้องห่วงครับคุณไบร์ทเขาใจดีครับแต่ถ้าอารมณ์เสียนี่ก็หงุดหงิดเลยนะครับ แบบพุ่งกระโชดนะครับเหมือนฟ็อกเซ่ แต่ว่าผมว่าคุณไบร์ทเขา ถ้าจะใจดีครับต้องอารมณ์ดีครับ ใช่ไหมครับคุณแบงค์
นะครับ
คุณแบงค์เขาไม่รู้เห็นเหตุการณ์ครับ โอ้ยพี่เป็ดเดี๋ยวจ้องแบบนั้นได้ไหม เดี๋ยวเจอหมัดแห่งโคโนฮะสลาตันตุ่ม อย่าอย่าทำฉัน เริ่มเกม
เราลุ้นจะเกมเศรษฐีนะ
วาย ไม่มีครับข้างขวาครับ ปลอดภัยหายห่วงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นครับ ผมแค่คุมพี่หมีครับ โอ้อย่าอย่ารุมกันอย่านะอย่าอุ้ยฟ็อกเซ่
ทันไหม แล้วมาตั้งนานไม่ปิดฮะ
ไม่เมื่อกี้มันปิดไม่ได้มันบั๊ก โอเคครับก็เมื่อกี้บล็อกเลยไม่มาครับพอผมปิดมันปิดไม่ได้ครับมันบั๊กครับ โอเคครับผมวันนี้ผมขอรีวิวแค่นี้ดีกว่าครับมันรู้สึก ขอพักผ่อนไว้อะไรก่อนนะครับไว้เจอใหม่ใน part ต่อไปนะครับ ก็ผมต้องเล่นไนท์ห้าจบให้ได้ครับบายครับ